โดยปกติแล้วเวลาถ้าเราทำเอกสาร Microsoft Office ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Office Word Excel หรือ PowerPoint ถ้าเราได้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์หรืออีเมล ด้วยความฉลาดของ เอ ไอ ของโปรแกรม Microsoft Office โปรแกรมจะเปลี่ยนให้เป็นลิงก์ทันที ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการนะครับ ก็มีวิธีโดยไม่ยากเลย โดยขั้นตอนมีดังนี้นะครับ ไปที่แถบเมนูด้านบน ไปที่เมนูไฟล์ ลงมาที่ Option ให้เลือกเมนูที่สามนะครับ Proofing เลือกที่ Auto Collect Option แล้วมาที่ Internet and Network Tags with Hyperlink นะครับ ให้คลิกเครื่องหมายถูกออก หลังจากนั้นให้กดปุ่มโอเคครับ และกดปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราลองพิมพ์ดูนะครับ ชื่อเว็บไซต์หรือชื่อเมล จะเห็นได้ว่าเมื่อเราคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่อง Internet and Network Tags with Hyperlink เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์หรือชื่อเมลนั้นๆ โปรแกรมจะไม่สามารถให้เปลี่ยนเป็นลิงก์ได้ ก็ขอจบการสาธิตการทำให้โปรแกรม Microsoft Office ไม่แปลง Address เป็นลิงก์แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ